เสร็จพอดีครับ 4 โมงเย็น <laughs> โอ้มีเสือลายมาใส่บ่วงแล้วครับนน เดิน กลางทุ่งนาเลยครับนน ใส่บ่วงแล้วนน <laughs> เอา นี่แหละมันหากินมันไม่ทันก็เป็นแบบนี้แล้วครับ แต่แล้วก็ ทำตามหน้าที่ของเราในการตากข้าวนะครับเสร็จแล้วนะครับนี่ข้าวเจ้านะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับเนี่ยครับ แล้วก็ทำการ ขยาย แปรเพื่อตากแดด <laughs> เรียบร้อยนะครับ ส่วนเต็นท์ก็ลืมกาง <laughs> ลืมตั้งกล้องในการสร้างเต็นท์ <laughs> นะครับย้ายมาจากตรงนู้นนะครับ ตอนนอน 3-4 วันอยู่ข้างในนู้นนะครับ อันนี้พอเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ย้ายลงมาข้างล่างนะครับ ใช้ฟาง ปกคลุมฝั่งนี้กันลมกันลมนิดหน่อยนิดหน่อยไม่เยอะไม่เยอะกันลมนะครับฝั่งนี้จะไม่กันนะครับ เราก็จะ ทำการ <laughs> กางเต็นท์ นอนเฝ้าข้าวกันนะครับ <laughs> นี่แหละคือวิถีชีวิตของเรานะครับกับการ ตากข้าว ที่คันนานะครับโน่นครับบ้าน โน่นครับบ้าน อยู่โน่นครับป่ากล้วยเห็นป่ากล้วยไหมเห็นไหม เห็นป่ากล้วยเลยหลังคานี่ไปใช่ไหมจะมีป่ากล้วยตรงนี้นั่นแหละครับบ้านผมครับ ตรงป่ากล้วยนะครับบ้านผม <laughs> แต่สัญญาณอินเทอร์เน็ตมาไม่ถึง <laughs> นะครับ เอาวานไป ก็คงจะมีแค่นี้แล้วครับกับการที่เรา ทำงานกันวันนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก สู้สู้ชีวิตกันต่อไปนะครับ <laughs> สวัสดีครับบ๊ายบาย